หน่าวันนี้มันน่ารักนะ
Hi everybody.
ภาษาอะไรอ่ะ ไหน
Just now just now I งง
ไม่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้พูดอย่างนี้
เออ with who?
วันนี้เรากินข้าวกันไหม เนี่ยแหละพูดภาษาอังกฤษ เข้าใจมั้ย
ภาษาอังกฤษเป็นแบบนี้
เนี่ยแหละภาษาจีนอ่ะ มากินข้าวกันเร็วๆเดี๋ยวมาคือภาษาจีน
มากินข้าวกันแล้ว
เออตอแหลอีจ่าเห็นผู้ชายไม่ได้เอาแค่ตอแหลพอไม่ต้องเอาดอกทองน่ะ ฮะ นั่นน่ะนะ คือมึงได้แม่มามึงมากมากมากเลยอ่ะ เออเข้าใจไม่ต้องดังอ่ะมึงอ่ะดังสุดแล้วตอนเนี้ย ฮะ โอ้ มือ สัตว์ดูคนขำเหนื่อย ว่าไงครับจ่านั่นน่ะ
จ้าเหนื่อยเปล่า
เออ
เหนื่อยเปล่าช่วยหน่อย
อีสัตว์ช่วยตัวเองเถอะมึงอ่ะ ใครเขาจะให้มึงช่วย
เหนื่อยเปล่า จะเอาน้ำใจหรือน้ำพลังได้หมดเลย
เรา ให้น้ำ
นะ
ให้น้ำมาให้ไม่ได้แต่ให้ท่าให้ได้กูรู้มึงอ่ะ
ได้เลย
แหม ปื้ม หล่อมากนะ กูถามจริงมองคนไหน
ว่ามึงไปเรียกมายืนสักคนดิ
อ๋อ
จ้า
อีสัตว์
อ้าวแค่นี้โบจัดให้
โอ้โหไอ้สัตว์แดกไปนี่ถึงก็อ้วกนะ
จ้าเหนื่อยไหม เดี๋ยวแบ่งแบ่งหน้าที่ต้อนรับก็ได้จ้ะเดี๋ยวมึงต้อนรับหน้าบ้านเดี๋ยวกูต้อนรับหลังบ้าน
เออ โอ้โหเฮียเข้าประตูหลังไอ้สัตว์แสบตูดแต่ห่า